วันนี้วันพระ ท่านทั้งหลายได้สร้างบุญสร้างกุศลอันใดขอให้จงตั้งใจ รับพร อุทิศส่วนกุศล แก่บุพการีชนของเราพร้อมกัน ยะถาวาริวาหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชตุสเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา
อย่าประมาทในบุญ และอย่าประมาทในกรรมเล็กน้อยว่าจะไม่ส่งผล ทุกอย่างที่เราทำไว้ไม่ว่าจะดีหรือไม่ดี ล้วนแล้วแต่รอวันส่งผลเสมอ วันนี้ยังมีโอกาสทำดี สร้างบุญบารมีจงรีบทำ เพราะกฎแห่งกรรม ยุติธรรมเสมอ
สิ่งทั้งหลายกำลังเปลี่ยนแปลง ไม่มีสิ่งใดยั่งยืน มั่นคงที่แน่นอน เราเกิดมาเพื่อรอเวลาตาย เราได้มาเพื่อรอเวลาเสีย เรามีเพื่อรอเวลาหมด เราเจอเพื่อรอเวลาจาก เราพบเพื่อรอเวลาพลาด จากกันไปในที่สุด ทำบุญกับพระที่ไหนๆ ก็ต้องไม่ลืมพระที่บ้าน พ่อแม่เรานี่แหละ อย่ามองข้ามท่านไป
ศีลเป็นสะพาน ทานเป็นเสบียง ภาวนาเป็นเหมือนตะเกียง ที่จะนำทางชีวิตเราไปสู่ความสว่างและประเสริฐนะ ทานศีลภาวนาเป็นรากแก้วของชาวพุทธ เป็นรากเหง้าของพระพุทธศาสนา และทานศีลภาวนานี่แหละ ที่จะพาเราพ้นกรรมได้นะ
ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐาน บุญใดๆที่เป็นของข้าพเจ้าในโลกสมบัติขอพลังแห่งบุญทั้งหลายเหล่านั้น และพรนั้นจงพลันสำเร็จ แก่ข้าพเจ้าในชาตินี้ ชาติปัจจุบัน ขอให้พรั่งพร้อมสมบูรณ์ไปด้วย รูปสมบัติ ทรัพย์สมบัติ คุณสมบัติ ลาภยศสรรเสริญสุข และมรรคผลนิพพาน โดยไม่ต้องรอชาติหน้า และชาติใดๆ ขอจงพลันสำเร็จ พลันสำเร็จ พลันสำเร็จ ในวินาทีนี้ ในบัดนี้ ในวันนี้ ขอจงสมความปรารถนาทุกประการด้วยเทอญ สาธุ